ก็ เรียนอาจารย์บังอรรัตน์อาจารย์บีนะคะ แล้วก็คณาจารย์ทุกท่านค่ะ วันนี้ อาจารย์ก็ขอบคุณที่ อาจารย์บีได้ให้เกียรติ โทรไปว่าอาจารย์ต้องมา <laughs> ทีนี้อาจารย์ก็คิดว่าเอ๊ะจะมาอย่างไรคือจริงๆจิตใจพร้อมที่จะมาแต่บางครั้งก็ คือแสดงความยินดีกับกับ น้องๆทุกคนแล้วอะนะแต่ว่าทีนี้แต่สิ่งที่จะทำให้อาจารย์มาก็คือเสื้อตัวนี้เข้าใจนะคะความเป็นครูอยู่ตรงนี้เองนะคะอาจารย์ก็คิดว่า คณาจารย์ทุกท่านพร้อมและอาจารย์ก็ เกษียณไปแล้วก็ได้ทำหน้าที่อะไรหลายอย่างแต่ก็ยังมาสอนอยู่บ้างทีนี้อาจารย์ก็เลย ขอ ชื่นชมในวันวันวันครูวันนี้วันไหว้ครูเป็นวันที่ประเสริฐที่นักเรียนเนี่ยพร้อมใจกันมานะคะเห็นแต่ละคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเตรียมดอกไม้เตรียมอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าเป็นวันที่ประเสริฐยิ่งของชีวิตนะคะพระอาจารย์ก็คิดว่าอาจารย์ก็ต้องมาเพราะว่าเสื้อตัวนี้คือได้สอนนักเรียนมาแล้วแล้วก็มีความผูกพันกับศูนย์แพทย์แล้วก็คณาจารย์ทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ก็เตรียมโพยมานิดนึงก็คือเอ่อเพิ่งค้นพบ <laughs> ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ อันนี้เป็นสมุดสมุดของอาจารย์วิทยานะคะ ขออนุญาตอ่านสักนิดหนึ่งนะคะ อาจารย์เขียนไว้ว่านะคะอันนี้เป็นข้อข้อบทประพันธ์ของอาจารย์ชัยชนค่ะอาจารย์เขียนไว้ว่าอย่างนี้สุขสันต์ทุกวันเดือนปี ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน จะอวยพรแก่เธอ อย่างนี้ตลอดไป เธอหมายถึงนักเรียนนะคะ ด้วยรักและห่วงใยตลอดกาล สิ่งดีๆที่มอบแด่คนไข้ นั้นไม่ได้สูงส่งทรงคุณค่า เท่าความหวังความตั้งใจที่ให้มานะคะ ทอดกายาลงเป็นครูผู้สอนเรานะคะ เพราะฉะนั้นในวันครูวันนี้ วันไหว้ครูอาจารย์ก็จะกล่าวถึงครูครูเบื้องต้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ครูเบื้องต้นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยดูแลเราก็ขอให้นักเรียนระลึกถึงพ่อแม่นะคะ แล้วก็ครูที่ทอดกายาลงเป็นครูผู้สอนเรานะคะเหมือนที่อาจารย์ยุพินว่าจะต้องดูแลคนไข้อย่างดีให้เขากล่าวจากความจริงใจแล้วชมนักเรียนแพทย์มทส ซึ่งอาจารย์ทั้งหลายต่างก็ภูมิใจนะคะที่นักเรียนเนี่ยเป็นตัวแทนของอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ครูผู้มี เหมือนกับเป็นบุพการีคือเบื้องต้นในการเรียนที่นี่ก็คือคณาจารย์ทุกท่านตรงนี้นะคะเพราะถ้าคำจำกัดความของคำว่าครูก็คือ ผู้ที่ให้ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะอาจารย์ขอเน้นตรงนี้คือผู้ที่ให้ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะและในวันนี้ก็คือวันที่นักเรียนได้ มอบ ความ รักและเคารพอาจารย์ยุพินนะคะอาจารย์ขอชื่นชมเพราะว่า อาจารย์ยุพินนั้นเป็น ลูกศิษย์ที่น่ารักตั้งนานแล้วตั้งแต่มาจากประโคนชัยมาแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะอาจารย์จะเป็นลูกกตัญญูเป็นลูกศิษย์กตัญญูแล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนตั้งใจสอนนะคะอยู่ในแผนกสูตินะคะไม่ว่าจะเป็น อาจารย์เบญจภาปีสี่อาจารย์ยุพินปีห้าเท่าที่อาจารย์ผ่านประสบมานะคะก็ขอชื่นชมอาจารย์ยุพินวันนี้เลยว่าอาจารย์พร้อมแล้วเป็น สิ่งที่นักเรียนได้ได้ได้เลือกนั้นถูกต้องแน่นอนแล้วก็เป็นของจริงนะคะขอให้นักเรียนดูแบบอย่างตาม อาจารย์ยุพินและอาจารย์ทุกท่านนะคะที่สุดนี้ก็ ความดีของนักเรียนที่เป็นวันที่อาจารย์ว่าเป็นวันที่ประเสริฐอย่างยิ่งนะคะก็คือนักเรียนทำใจให้เป็น รู้ความกตัญญูต่อ คุณครูทุกท่านไม่ว่าจะตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึง ทั้งหมดนี้ก็เราได้จำเอาไว้ว่าคนที่กตัญญูนั้นย่อมเป็นผู้เจริญนะคะความกตัญญูย่อมเป็นคุณสมบัติของผู้เจริญนะคะ แล้วก็อาจารย์ในฐานะที่เป็น เป็นครูคนหนึ่งก็ ขอให้นักเรียนภูมิใจว่ามทสนี่ได้ให้อะไรแก่เราทุกคนเหมือนเพลงหนึ่งในร้อยถูกไหมคะถ้าเราไม่แน่จริงเราไม่ได้เข้ามาตรงนี้นะคะถ้าไม่แน่จริงเราก็ไม่ได้เจอครูเหล่านี้นะคะเหมือนที่อาจารย์แรกว่าต้องพายเรือต้องไม่เอาเท้าลาน้ำนะต้องช่วยกันด้วยนะคะอาจารย์ทุกคนก็ขอแสดงความปรารถนาดีกับนักเรียนขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นแพทย์ที่ดีนะคะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะคะเป็นแพทย์ที่ดีของประชาชนนะคะและเป็นประชาชนที่ดีของประเทศชาติ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์แพทย์หญิงพจนากองเงินเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์นายแพทย์สุภโชคเวชพันธ์เภสัชกล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาแพทย์ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านอาจารย์พจนาอาจารย์บังอรรัตน์นะครับ เอ่อ วันนี้วันครู วันครูพี่ก็ พวกเธอก็มา มามาทำความเคารพทำความกตัญญูนะพี่ก็คิดถึงครูของพี่เหมือนกัน ครูของพี่มีอยู่สามคนหนึ่งคือพ่อแม่ใช่ไหมเธอก็ต้องคิดถึงที่อาจารย์พจน์บอก สองก็คือคนไข้ ใช่ไหม สามก็คือ ครูที่เป็นอาจารย์แพทย์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ครูของพี่เนี่ย ไอเดียของพี่ก็คือไอดอลนะ อาจารย์อัตสิทธิ์เวชชาเวชชาชีวะ นี่คือครูของพี่คนที่หนึ่ง คนต่อไปก็มีอีกเยอะแยะตั้งเยอะตั้งแยะนะแต่จริงแล้วเนี่ย ชีวิตนักศึกษาแพทย์เนี่ย มันเรียนอยู่สามคน คนที่หนึ่งคือคนไข้ คนไข้จะสอนอะไรเรา สอนประสบการณ์ คนไข้ไม่มีตำราแต่มีประสบการณ์ ประสบการณ์ก็คือว่า เจอประสบการณ์เยอะๆเธอก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ สอง ก็คือตำราที่เธอให้เจิมเมื่อกี้ เจิม แต่ว่าตำราก็อยู่แค่นั้นนะเพราะว่าตำราอ่านเท่าไหร่เธอก็อาจจะ ทำคนไข้ไม่ได้ดูแลคนไข้ไม่ได้จริงๆ ถูกไหมแต่ก็ต้องอ่านถูกไหม คนที่สามก็คือครูที่นั่งอยู่ตรงนี้ เขาสอนอะไรรู้เปล่า สอนวิธีคิด ใช่ไหม ครูพวกนี้เขาก็ผ่านมาหมดแล้วเขาก็สอนต้องสอนวิธีคิด สิ่งนี้ที่คือสิ่งที่สำคัญเชื่อไหมว่าเวลาที่ ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเรียนของเราเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออยู่กับคนไข้ใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นอยู่กับตำรา อยู่กับครูประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะว่า เวลาส่วนใหญ่เนี่ยเธอต้องอยู่กับคนไข้เธอถึงจะได้ประสบการณ์แต่วิธีคิดครูพวกนี้สอนแป๊บเดียวเธอก็จะ ไปต่อยอดได้เยอะแยะมากมาย ในช่วงเวลาสามปีเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอ เจอครูมากเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเธอเรียนกับคนไข้เรียนเป็นเธอสามปีเนี่ย อาจารย์คิดว่า เธอก็จะ เก็ตบางอย่างที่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 อาจารย์สอน พอเลยสามปีเนี่ย คนที่นั่งอยู่ข้างหลังอะ วันหนึ่งเธอจะคิดถึงว่าเธอไปอยู่ชุมชนแล้วเธอจะทำยังไง แล้วเมื่อถึงวันนั้นแหละเธอจะคิดถึงครูตอนนี้เธออาจจะยังไม่คิดถึงมากก็ได้ วันหนึ่งเนี่ยมีคนมาร้องเรียนหรือมีคนมาฟ้องเธอเธอก็แบบว่า โอ๊ยไม่น่าเลยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ ถ้าเกิดเราทำตามสเต็ปขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเธอก็จะเรียนรู้ตัวเองอะวันหนึ่งเธอก็ต้องเป็นครูเหมือนกัน วันนี้วันครูเนี่ยถ้าเกิด คนเราเนี่ย อันนี้พี่พี่ก็พูดตรงๆอ่ะแบบคนเราเนี่ยถ้าเกิดมี มีความกตัญญูเนี่ยจะถูกยกเป็นผู้เจริญอย่างที่อาจารย์พจน์พูดจริงๆนะ ถ้าเกิดยิ่งยิ่งยิ่งโตขึ้นเท่าไหร่ต้องทำตัวให้เล็กลง แล้วเธอก็จะประสบความสำเร็จทั้งชีวิตการงานแล้วก็ชีวิตครอบครัว สอบผ่านไม่ผ่านเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องผ่านจนในในที่สุด มันก็คือการเรียนรู้อย่างหนึ่งนั่นเอง แต่จริงๆแล้วอาจารย์ก็อยากอยากให้สอบผ่านแต่ครั้งแรกเธอจะไม่ต้องเครียดมาก ใช่ไหมอ่า ก็ ก็ท้ายท้ายที่สุดก็ขอให้พวกเธอประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็น สิ่งที่อาจารย์ทุกคนที่นั่งอยู่นี้หวังไว้ทุกอย่างครับขอบคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นายแพทย์สุภโชคเวชพันธ์เภสัชเป็นอย่างสูงนะครับ ก็พิธีไหว้ครูของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำต่อไปก็จะเป็นการถ่ายภาพรวมกันนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญคณาจารย์ทุกท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกับนักศึกษาแพทย์นะครับ เชิญครับ